สวัสดีค่ะ เจนแคทนิด PJ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ Rodri ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กร่างแรกจากแพ็คดาวเด่นประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สามสิบ point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ Rodri ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Playstyle คือ อัพความเร็ว ความอึด สี่ ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ สี่ การเล่นเกมรับ สิบเอ็ด จะเหลือ point อยู่หนึ่ง point นำไปอัพ Playstyle เพิ่มได้นะคะ Rodri จะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย